สวัสดีครับทุกคนออหลังเกมวันนี้เราเก็บบทสัมภาษณ์ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับที่ให้สัมภาษณ์กับช่อง ESPN FC นะครับคลิปนี้ลงไปเมื่อประมาณ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ยังถือว่าสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับคลิปยาวประมาณ 17 นาทีนะครับพิธีกรกับเลวานก็พูดคุยกันหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บาร์เซโลนาในฤดูกาลใหม่นะครับเรื่องเพื่อนร่วมทีมอย่างยามาลนะครับเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหรืออดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างชาบี้อลองโซที่ไปเป็นโค้ชให้กับทีมคู่แข่งเรอัลมาดริดในตอนนี้ นะครับผมชอบพิธีกรในเทปนี้นะผมคิดว่าเขาแบบถามคำถามหลายคำถามดีนะแล้วก็กล้าจี้กล้าตัดบทกล้าแบบว่าเสริมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันฟังแล้วก็สนุกดี นะครับผมเดี๋ยวออกตัวก่อนว่าที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้เป็นการแปลแบบคำต่อคำอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเลวานแก พูดภาษาอังกฤษในฐานะที่มันไม่ใช่ภาษาแม่นะครับเพราะงั้นบางครั้งเวลาแกพูดเนี่ยมันอาจจะมีติดขัดตกหล่นไม่เต็มประโยคไม่ครบประโยคบ้างอะไรบ้างก็แปลเอาเท่าที่ความหมายมันพอจะสื่อมาแล้วกัน นะครับผมมาเดี๋ยวเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับพิธีกรถามว่าฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างที่ปีที่แล้วพวกคุณประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วความท้าทายในปีนี้คืออะไร นะครับตอนที่ผมฟังคำถามนี้ผมก็คิดในใจว่าความท้าทายปีนี้มันก็คือเอาแชมป์ UCL ไงล่ะไอ้โง่เอ้ยมันจะไปยากอะไรวะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เลวานแกก็พูดคล้ายๆเนี่ยครับแค่มันแบบ พูดแบบมีมารยาทมากกว่าอย่างที่ผมคิดในหัวเมื่อกี้นะครับเลวานบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมจะต้องช่วยทีมคว้าชัยชนะให้ได้มากๆช่วยทีมทำประตูให้ได้มากๆคว้าถ้วยรางวัลให้ได้มากๆนอกจากนั้นผมต้องช่วยเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่แค่ในสนามแต่นอกสนามด้วยโดยเฉพาะเมื่อเราพิจารณาว่าเรามีเด็กวัยรุ่นเต็มไปหมดเนี่ยผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของผมผมจะช่วยพวกเขาได้ นะครับเลวานบอกต่อว่าในทางร่างกายเนี่ยผมรู้สึกดีมากนะ ยกตัวอย่างในช่วง pre-season เนี่ยผมฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในระดับ top ในทุกการฝึกเลยไม่มีใครตามผมทันสักคน อันนี้ผมจินตนาการว่านั่นจะเป็นแบบว่า exercise เวลาเขาวิ่งเวลาเขาแบบว่ายกน้ำหนักเวลาเขา อะไรอย่างนี้กันนะเนาะ น่าจะแบบไม่มีใครแบบว่า ฟิตเท่าเลวานอะไรประมาณนี้ นะครับเลวานบอกว่าผมรู้ว่าใครๆก็พูดเรื่องอายุผมว่าผมแก่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้แต่ส่วนตัวผมบอกว่ารู้สึกว่าแก่เหี้ยอะไรวะไอสัตว์นะครับอันนี้เขาไม่ได้พูดนะครับผมคิดในใจแล้วผมคิดว่าแกก็น่าจะหมายความว่าอย่างนี้แหละนะครับเลวานบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหากับอายุตัวเองเลยนะแม้ปีนี้จะต้อง37แล้วก็ตามผมก็ยังรู้สึกหิวกระหายต้องการชัยชนะเหมือนเดิมผมไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบเฮ้ยหรือเราแก่แล้ววะทำได้แค่นี้ก็พอมั้งลดลงดีกว่าไม่นะไม่ผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลยผมจะทำเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับคำถามที่2เป็นคำถามแบบเติมคำในช่องว่างนะครับหรือว่าเติมคำให้ครบประโยคนะครับโดยประโยคก็คือฤดูกาลที่แล้วสนุกมากๆพวกเราได้แชมป์ ตบเรอัลมาดริด4ครั้งแต่อะไรนะครับแต่จุดๆให้เลวานเติมคำนะครับ เลวานบอกว่าแต่ผมได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาที่ผมไม่ควรจะได้รับบาดเจ็บ ผมไปเจ็บในช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยตอนนั้นเราต้องเตะ semi-final หรือเกมสำคัญอื่นๆด้วย ผมรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ แต่นั่นแหละนั่นมันคือฟุตบอลหลายอย่างเกิดขึ้น โดยที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่เรารู้ว่ามันมีเหตุผลของมัน โดยบางครั้งเหตุผลนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจมันก็ได้ นะครับ และที่สำคัญคือพวกเราเข้าใกล้ UCL เข้าใกล้ final ของ UCL มากๆ มันก็เลยเจ็บปวดมาก การเข้าใกล้รอบชิงมากๆ มันก็แปลว่าคุณทำดีเกือบหมดทุกอย่างแล้ว แต่ยังดีไม่พอ เพราะงั้นในฤดูกาลนี้เราต้องดีขึ้น ผมคิดว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะ ประเมินจากศักยภาพของทีมที่มีมหาศาล อันนี้ก็หมายถึงเรื่องตัวผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ในอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับเรานะ ผมเข้าใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าความคาดหวังมันมีขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ เราจะต้องทำให้ดีกว่าเดิม เราจะเล่นแค่ดีเท่าเดิมมันไม่ได้แล้ว นะครับ เลวานพูดต่อว่าโดยยกตัวอย่างนะครับ เลวานบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งหมายถึงไอ้ช่วง ปลายปี 2024 นะครับ ตอนนั้นเนี่ย พวกเรายังพยายามทำความเข้าใจ อยู่ว่าแฮนซี่ฟลิกพยายามที่จะทำอะไรสร้างทีมแบบไหนสร้างเกมแบบไหน และตอนนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างพวกเราก็ไม่เข้าใจ แต่หลังจากนั้นพวกเราก็ดีขึ้นเราเล่นได้ดีขึ้น และตอนนี้ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะทำฟุตบอลให้ได้ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าเราเข้าใจหลายอย่างที่ในอดีตเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมแวะแป๊บหนึ่งนะ อันเนี้ยผมคิดว่า นี้เราได้รู้เพิ่มนะว่า สิ่งที่แฮนซี่ฟลิกทำในแง่ของแท็กติกหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ย เราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยนักเตะเขา ปรับตัวกันยังไง เขาตีความมันยังไง เขาทำความเข้าใจมันยังไง หรือว่าเขาทำความเข้าใจมันดีแค่ไหนอะไรอย่างนี้ นะครับ เนี่ยไอเลวานพอเลวานมาบอกเนี่ยเราก็ดูด้วยว่าอ๋อมันมีช่วงที่แบบว่า มันมีช่วงนั้นจริงๆช่วงที่แบบว่าแฮนซี่ฟลิกพยายามที่จะสื่อ พยายามที่จะพูดพยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะ paint ภาพแต่แบบนักเตะมันยังแบบไม่ get อ่ะ นะครับแต่ว่าโอเคดีแล้วที่ตอนนี้เรา get แล้วนะครับการผมจะเชื่อเลวานนะว่าเรา get แล้วนะครับ อ่ะ มาดูข้อ3นะครับข้อ3เนี่ยพิธีกรถามว่าคุณ จำที่ซานซิโร่ได้ไหมนั่นก็คือเกมกับอินเตอร์มิลานนะครับความทรงจำที่ซานซิโร่มันหลอกหลอนคุณบ้างไหม คุณเคยมีไหมแบบนอนๆอยู่แล้วก็คิดว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำแบบนั้นวะทำไมตอนนั้นเราไม่ทำแบบนี้วะอะไรแบบนี้นะครับ เลวานบอกว่าจริงๆพวกเรารับรู้กันเร็วมากๆว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และจริงๆเกมนัดนั้นเนี่ย หลังจากเกมนัดนั้นเนี่ยในลาลิก้าเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นเกมกับเอสปันยอนหรืออะไรอันนี้คือเลวานแกบอกว่าแกจำไม่ได้นะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เลวานบอกว่าหลังจากเตะกับอินเตอร์เสร็จเนี่ยเกมในลาลิก้าเนี่ยเรานำเอาบทเรียนที่เราทำผิดพลาดในเกมกับอินเตอร์เนี่ยมาปรับใช้เลย เพราะงั้นสำหรับผมเนี่ยเราเป็นทีมที่เติบโตแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดได้เร็วมากๆนะครับ พิธีกรถามจี้ตรงนี้ครับว่าคุณคิดว่ามันคืออะไรมันคือไอสิ่งที่ควรทำอ่ะมันคือการใจเย็นลงเบาลงหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับเลวานบอกว่าใช่เราต้องรู้ว่าเราควรลุกตอนไหนรับตอนไหนลงเล่นต่ำๆตอนไหนลงเล่นขึ้นเล่นสูงๆตอนไหนเราต้องครองบอลตอนไหนเราต้องหวดออกตอนไหน อะไรแบบนี้นะครับ แต่เลวานบอกว่าแต่ผมคิดว่าเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วนะครับและเราจะไม่ทำมันผิดพลาดอีกนะครับซึ่งเพราะงั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดว่าเลวานเนี่ยก็คิดเหมือนกับแฟนบอลอย่างพวกเราก็คือในนัดที่เจอกับอินเตอร์มิลานเนี่ยความผิดพลาดของพวกเราก็คือบอลได้เปรียบแล้วเนี่ยเราไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ได้เปรียบให้มันเต็มที่ไปมากกว่านั้นก็คือการเล่นเกมรับการครองบอลการอย่าเสียบอลซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมาก แต่สิ่งที่เราทำในนั้นๆถ้าทุกคนจำได้ก็คือเราพยายามจะเล่นเหมือนเดิมทั้งๆที่เราได้เปรียบ ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งเดียวกันที่กับที่เลวานสะท้อนออกมานะครับข้อที่4คำถามที่4นะครับ พิธีกรบอกว่าก่อนหน้านี้คุณบอกผมว่าในจังหวะหนึ่งเนี่ยมันสำคัญมากๆที่นักเตะเด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับรู้ถึงความมั่นใจจะต้องได้รู้ว่าการเป็นแชมป์มันเป็นยังไงคราวนี้พวกคุณเป็นแชมป์กันมาแล้วอันนี้เขาหมายถึงลาลิก้านะครับ คราวนี้พวกคุณเป็นแชมป์กันมาแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้คุณคิดว่าจะเป็นยังไงคือผมคิดว่าเขาพยายามจะสื่อว่าเนี่ยตอนที่มันยังไม่เป็นแชมป์เนี่ยมันก็กระหายที่อยากเป็นใช่ไหมแต่พอตอนนี้มันเป็นแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงความรู้สึกมันจะเหมือนเดิมไหมอ่ะมันหรือว่ามันจะแบบว่าเอ้ยอยู่ตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาสื่อนะครับ เลวานบอกว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าคุณจะชนะมาแล้วกี่ครั้งเป็นแชมป์มาแล้วกี่ครั้งสิ่งที่สำคัญคือคุณอยากได้กี่แชมป์และกี่ครั้งต่างหาก นะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้ดีนะ คือแบบว่าคุณเป็นแชมป์มาแล้ว3ปีติดมันไม่ได้สำคัญมันสำคัญว่าเป้าหมายคุณน่ะคุณอยากได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับและสิ่งที่เราเรียนรู้จาก นักเตะระดับท็อปในวงการฟุตบอลหรือในวงการสปอร์ตอาชีพก็แล้วแต่ คนพวกนี้มันไม่ใช่คนที่แบบว่ามักน้อยถ่อมตัว โอเคอาจจะถ่อมตัวแต่พวกนี้มันไม่ใช่ผู้คนมักน้อยอ่ะพวกนี้มันคือแบบคนที่มีแบบความฝันยิ่งใหญ่อยากได้อะไรเยอะๆอยู่แล้วผมคิดว่ามันเป็น องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้แบบนักเตะคนหนึ่งมัน step ยกระดับขึ้นมาจากนักเตะที่ดีเป็นนักเตะแบบระดับโลกผมว่าส่วนหนึ่งมันก็วัดกันตรงเนี้ยเราเห็นนักเตะหลายๆคนเขาก็จะพูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ mentality เรื่องแบบว่าความต้องการที่คุณอยากได้แค่ไหนอะไรแบบนี้ นะครับ เลวานบอกต่อว่าฤดูกาลนี้ความท้าทายคือการพิสูจน์ว่าการที่เราได้แชมป์ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุก นะครับความท้าทายคือเมื่อเคยได้แล้วเนี่ยหมายถึงเมื่อเคยได้แชมป์แล้วเนี่ยเราจะสร้างแรงบันดาลใจในการรักษามันไว้ยังไงต่างหากนี่คือโจทย์ของฟุตบอลในระดับสูงสุดเลวานบอกว่าในระดับส่วนตัวผมก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกในฤดูกาลนี้นะครับ คำถามที่5นะครับซึ่งเป็นคำถามที่อยู่ดีๆก็ถามผมก็งงเหมือนกันนะครับอ๋อแต่ว่าเขามีเกริ่นมาอยู่เขามีเกริ่นมาซึ่งผมแบบตลกมากว่าแบบว่าวิธีการแบบ หาทางหาช่องเข้าคำถามเนี่ย พิธีกรเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณเนี่ยเดี๋ยววันที่เท่าไหร่เนี่ยคุณแบบว่าอายุ37แล้วเนี่ยจัดงานวันเกิดใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลวานก็แบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะคุณคิดยังไงกับงานวันเกิดลามีนยามาล <laughs> แบบอยู่ดีๆแบบมึงอยากจะถามเรื่องไอ้กรณีวันเกิดยามีนยามาลใช่ไหมไอ้ปาร์ตี้อ่ะนะครับแต่ไม่รู้จะเข้ายังไงก็เลยแบบว่านี่เลวานเนี่ยวันเกิดของคุณก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะสุดท้ายเข้าเรื่องความเห็นเลวานต่อ ลามีนยามาลนะครับเริ่มต้นสารตั้งต้นคือไอ้เรื่องปาร์ตี้วันเกิด เลวานบอกว่าลามีนเขายังเป็นเด็กเขาต้องสนุกกับชีวิต ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ใน เส้นทางอาชีพที่ต้องจัดการกับสิ่งรอบตัวหลายอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาก็ต้องสนุกกับชีวิตด้วยสนุกกับสิ่งที่เขาสนุกกับมันได้ในวันนี้เพราะในอนาคตสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่มีอยู่แล้วให้เขาสนุกกับมันก็ได้คราวนี้พิธีกรยังไม่พอใจนะครับแกก็จี้เข้าไปอีกว่าเอ้ยคุณคิดยังไงกับคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของลามีนบ้างไอ้พวกเรื่องแบบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยใน NBA วงการไอ้บาสเกตบอลอเมริกาเนี่ย นักบาสเขาจะแต่งตัวยังไงใช้ชีวิตยังไงนอกสนามไม่เห็นมีใครไปว่าอะไรเลยแต่ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันมีนะมันมีแบบไอ้ที่แบบว่าเอ้ยคุณต้องทำตัวแบบนี้สิคุณอย่าไปทำตัวแบบนั้นสิเอ้ยคุณคิดกับเรื่องนี้ยังไง นะครับ เลวานบอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็โตมากับยุคสมัยที่ บางทีคนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจว่าเราอยากจะเป็นตัวเราว่าเราแตกต่างจากคนอื่นเราก็อยากจะแสดงให้โลกเห็นว่า เราเป็นตัวเราแบบนี้นะครับ เลวานบอกต่อว่าสำหรับลามีนเนี่ยเขาก็แค่ต้องการที่จะแสดงออกถึงตัวตนของเขาเท่านั้นซึ่งแน่นอนแหละเราจะไปห้ามให้คนไม่พูดไม่วิจารณ์มันก็ไม่ได้สิ่งสำคัญคือลามีนจะรับมือกับมันยังไงต่างหาก นะครับแล้วเลวานบอกว่าและผมพูดถึงในระยะยาวนะไม่ใช่พูดถึงแค่ปี2ปีนี้เพราะว่าลามีนจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ไปอีกยาว นะครับส่วนในเรื่องฟุตบอลเนี่ยลามีนเขาเป็นคนทำงานหนักทำงานได้ดีอยู่แล้วแต่ในชีวิตส่วนตัวเนี่ยเขาก็ต้องจัดการความรู้สึกจัดการ mindset ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ต่างๆเนี่ย เหล่านี้เป็นเรื่องที่นักฟุตบอลทุกคนต้องเจอมันทดสอบว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหนในระดับความคิดในระดับความรู้สึก นะครับ มาที่คำถามต่อไปนะครับพิธีกรถามว่า เนี่ยตอนนี้เขาลือกันว่าที่มาดริดเนี่ยได้ลามีนยามาลคนใหม่ละชื่อฟรังโกมัสซันซูโน ที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ในโลกนี้มันจะมีลามีนยามาลอีกคนหนึ่ง นะครับ เลวานบอกว่า ผมคิดว่าเราเปรียบเทียบนักเตะไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงที่เขายังอายุน้อยๆ เดี๋ยวนี้โลกฟุตบอลมีนักเตะเด็กๆเยอะและคนก็ชอบกดดันให้ความหวังมอบความหวังให้กับพวกเขาเยอะเกินไปผมคิดว่ามันไม่ดีเลยคนอายุน้อยขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่พร้อมหรอกที่จะมาแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่าตัวเอง และผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาด้วย นะครับเลวานบอกว่าสำหรับผมเนี่ยสิ่งสำคัญคือเมื่อคุณอายุ 25 26 27 เนี่ยคุณจะเล่นในระดับสูงอีกได้ไหม ได้แค่ไหนต่างหากโจทย์มันคือเรื่องการเก่งเรื่อยๆเก่งยาวๆไม่ใช่ที่จะต้องเก่งที่สุดตอนนี้ นะครับนี่คือทัศนคติของเลวานซึ่งผมคิดว่าดีมากเลยมันก็คือมุมมองของผู้ใหญ่ที่แบบผ่านมาแล้วอะนะครับ คำถามต่อไปนะครับคำถามที่ 6 พิธีกรถามว่าคุณคิดว่าการที่บาร์เซโลนามีลามินยามาลเนี่ยมันส่งผลให้มาดริดรู้สึกกดดันที่จะต้องมีนักเตะแบบนี้ด้วยไหม นะครับเลวานบอกว่าแน่นอนมาดริดเขารู้สึกกดดันจะต้องหาเด็กแบบลามินยามาลแน่นอนแต่คุณจะไปหาเด็กเปรตแบบนี้มาจากไหนอีกนะครับเขาไม่ได้พูดคำว่าเปรตนะครับผมใส่เข้าไปเองนะครับ มันไม่มีอีกแล้วเด็กแบบยามาลเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาให้คุณเห็นทุกปีเผลอๆเนี่ย10 ปีมีครั้งหนึ่งก็บุญแล้วนะครับก็บุญแล้วแกก็ไม่ได้พูดนะครับผมก็ใส่เข้าไปเอง นะครับเลวานบอกว่ามันก็เหมือนเมสซี่กับโรนัลโดแหละคุณจะไปหานักเตะแบบนี้มาจากไหนคุณจะไปหาโรนัลโดอีกคนมาจากไหนหาเมสซี่อีกคนมาจากไหนคนพวกนี้เขามีความพิเศษของเขาเอง นะครับผม คำถามข้อ7นะครับถามเกี่ยวกับชาบี้อลองโซ นะครับว่าเนี่ยอลองโซมาเป็นโค้ชให้มาดริดเนี่ยคุณ2คนเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่ากันมาเนี่ยคุณคิดยังไงนะครับเลวานบอกว่าอนาคตของอลองโซเนี่ยสดใสแน่นอนแล้วผมก็ไม่ได้มองแค่เรื่องเทคนิคนะแต่อลองโซเขาเป็นคนที่มีอุปลักษณ์นิสัยยอดเยี่ยมเขามี ทั้งด้านส่วนตัวแล้วก็ด้านฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเพราะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม ในอนาคตแน่นอนเผลอๆเขาจะเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกในยุคหนึ่งก็ได้ นะครับแต่ว่าผมเข้าใจนะว่าฤดูกาลแรกทุกอย่างก็อาจจะยังยากอาจจะยังซับซ้อนอยู่มันไม่ง่ายที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ทันทีอลองโซ่ต้องใช้เวลาแต่ในอนาคตผมคิดว่ายังไงอลองโซ่ก็จะเป็นโค้ชที่ดีได้แน่นอน นะครับต่อมานะครับพิธีกรบอกว่าผมเคยได้ยินคุณให้สัมภาษณ์มาในอดีตเนี่ยว่าคุณเรียนรู้วิธีการจ่ายบอลแม่นๆมาจากชาบี้หมายถึงชาบี้อลองโซ่นะครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเลวานนะครับเลวานก็บอกว่าตอนที่ชาบี้มาบาเยิร์นเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มฝึกในแต่ละวันเนี่ยชาบี้เขาจะไปซ้อมจ่ายบอลอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้จ่ายบอลง่ายๆจ่ายบอลกับพื้นอะไรแบบนี้ผมก็เลยมองไปแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะไอหมอนั่นมันดูเหงาดีเว้ยมันเล่นคนเดียวเราไปเล่นกับมันด้วยดีกว่านะครับการจ่ายของชาบี้เนี่ยนี่เลวานบอกนะครับคือ10เต็ม10มากเขาจ่ายบอลเรียดบนพื้นหญ้าแบบแม่นมากเสมือนว่าบอลไม่ได้หมุนไปไหนเลยนะครับผมก็เลยลองมั่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับปรากฏว่าบอลของผมเนี่ยกระดอนไปมาผมก็รู้สึกรำคาญหงุดหงิดเหมือนอีโก้ของผมโดนทำลายมากๆผมก็เลยฝึกต่อกับชาบี้ไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับเรา เล่นกัน2คนแบบจ่ายบอลไปมาหากันไปประมาณ2เดือนแล้วผมก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยไอหลังจาก2เดือนนั้นเนี่ยลูกจ่ายของผมมันแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับผม แล้วก็คำถามสุดท้ายเนี่ย คือแรดฟอร์ดนะครับก็การมาของแรดฟอร์ด เลวานคิดยังไงนะครับเลวานก็บอกว่าเฮ้ยแรดฟอร์ดเนี่ยเขาศักยภาพดีมากกับลูกจ่ายบอลการครองบอล การดวล1ต่อ1เผลอๆเนี่ยดวล2ต่อ1แรดฟอร์ดก็ทำได้และเมื่อแรดฟอร์ดได้บอลในริมเส้นแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์เขา กว้างไกล เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าแรดฟอร์ดจะช่วยทีมได้มากในฤดูกาลนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก การให้ปากคำของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้พ่อใหญ่ของทีมเรานะครับผมอ่ะก็หวังว่าจะ ฟัง enjoy กันไปเพลินๆนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราเตะกับมายอก้าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังเกมกับมายอก้านะครับ ทุกคนบ๊ายบาย